สวัสดีค่ะร้านกล้องสำรวจศูนย์รังสิตค่ะ วันนี้ค่ะจะมาแนะนำวิธีการใช้โปรแกรม Coordinate นะคะ ของกล้อง Total Station SOKKIA รุ่น ไอ เอ็ม ห้าสิบสอง ค่ะ โปรแกรม Coordinate ค่ะ เป็นโปรแกรมในการเช็คค่าพิกัดหรือว่าหาค่าพิกัดใหม่ๆค่ะ วิธีเข้าใช้งานนะคะ เราจะเข้าไปที่โปรแกรม Coordinate ที่อยู่หน้าจอค่ะ อยู่เพจหนึ่งนะคะ กด เอฟ สี่ เข้าไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะให้เราเลือก โอ ซี ซี นะคะ เพื่อที่จะใส่ค่าพิกัดจุดตั้งกล้องแล้วก็จุด backsight ค่ะ กด Enter เข้าไปค่ะ ตรงนี้นะคะให้เราใส่ค่า N ค่า E จุดตั้งกล้องค่ะ ค่า N ของเรานะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยจุดหก ค่ะ ส่วนค่า E นะคะจะอยู่ที่ หนึ่งร้อยหนึ่งจุดสอง ค่ะ พี ที ตรงนี้นะคะจะเป็นชื่อจุดตั้งกล้องค่ะ หากเราต้องการที่จะลบนะคะ เราจะกดที่ปุ่ม บี เอส ค่ะ แล้วก็ใส่ชื่อจุดตั้งกล้องของเราเลยค่ะ จากนั้นเลื่อนลงมาค่ะ เอช ไอ ตรงนี้นะคะจะเป็นความสูงของตัวกล้องค่ะ โดยเราจะวัดจากแกนกล้องถึงพื้นนะคะ เราจะตั้งอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ค่ะ เสร็จแล้วก็กด Enter เลยค่ะ ซี ดี ตรงนี้นะคะจะเป็นโค้ดค่ะ หากเราไม่รู้ไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็กด Enter เลยค่ะ ต่อไปนะคะเราจะมาใส่ค่าจุดพิกัด backsight กันค่ะ ค่า backsight นะคะของเราจะมีอยู่ สอง รูปแบบด้วยกันค่ะ ก็คือ backsight โดยการใส่ค่า Azimuth ค่ะ กับ backsight โดยการใส่ค่า เอ็น อี แซด ค่ะ ตรงนี้เราจะมาใส่ค่า เอ็น อี แซด กันนะคะ เลือกกดเข้าไปที่ เอฟ สาม เลยค่ะ ค่า N จุด backsight ของเรานะคะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อยสามจุดหก ค่ะ ส่วนค่า E ค่ะ จะอยู่ที่ หนึ่งร้อย ค่ะ เสร็จแล้วก็กด Enter เลยค่ะ เมื่อเข้ามาสู่หน้านี้นะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องไปยังเป้าปริซึมจุด backsight ของเราค่ะ เสร็จแล้วก็กด Yes เอฟ สี่ นะคะ เมื่อเรากด Yes เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวเครื่องก็จะเด้งมาสู่หน้าแรกของเราค่ะ ตรงนี้เราสามารถเข้าโปรแกรมเก็บค่าพิกัดได้เลยค่ะ กด Enter เข้าไปเลยนะคะ ตรงนี้ปุ่มยิงค่ะ จะมีอยู่ สอง รูปแบบด้วยกันนะคะ ก็คือ Meet ค่ะ หากเรายิงไปนะคะ ค่าพิกัด เอ็น อี แซด ก็จะขึ้นค้างมาให้ค่ะ แล้วก็อีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ก็คือ Auto ค่ะ หากเรายิงเข้าไปแล้วนะคะ ตัวเครื่องก็จะทำการบันทึกเข้าให้เลยค่ะ เราจะมาเริ่มที่ Meet ก่อนนะคะ ให้เราเล็งตัวกล้องไปยังหน้าเป้าปริซึมจุดพิกัดที่เราต้องการจะเก็บค่ะ จากนั้นนะคะก็กด เอฟ สี่ ค่ะ กด Stop ที่ เอฟ สี่ ค่ะ เอช อาร์ นะคะจะเป็นความสูงของตัวเป้าปริซึมค่ะ เราจะตั้งอยู่ที่ หนึ่งจุดหก นะคะ เลื่อนลงมาค่ะ พี ที นะคะจะเป็นชื่อจุดกำหนดที่จุดที่หนึ่งนะคะ เสร็จแล้วค่ะ เราสามารถ record ได้โดยกดที่ เอฟ หนึ่ง นะคะ ต่อมาค่ะ ตรงค่า พี ที นะคะ เขาจะเด้งไปชื่อที่จุดที่สองค่ะ แล้วก็เล็งตัวกล้องไปยังหน้าเป้าปริซึมจุดที่สองของเราค่ะ โดยครั้งนี้นะคะ เราจะลองกดที่ เอฟ สาม Auto กันค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็กด Stop ที่ เอฟ สี่ นะคะ นี่ค่ะจะสังเกตได้ว่าเมื่อเรากด Auto เพื่อยิงแล้วนะคะ ตัวเครื่องจะทำการบันทึกให้เลยค่ะ แล้วค่า พี ที นะคะ ก็จะเด้งมาที่จุดที่สามของเราค่ะ ค่ะ แล้วนี่ก็เป็นวิธีการใช้โปรแกรม Coordinate นะคะ ของกล้อง Total Station SOKKIA รุ่น ไอ เอ็ม ห้าสอง ค่ะ ขอบคุณค่ะ หากท่านใดสนใจนะคะ ร้านของเราตั้งอยู่ที่ปั๊มเอสโซ แม็กแวรูรังสิตนครนายกคลองสองค่ะ หรือจะโทรสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สอง หนึ่ง ศูนย์ สอง หก แปด ห้า สี่ ค่ะ หรือแอดไลน์ได้ที่ แอท ไซน์ อาร์ เอส ไอ เก้าเก้า ค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมวิดีโอคลิปค่ะ